แล้วทีนี้จะได้ทำแล้วนั่นบอกอยากทำแล้วเดี๋ยวใจเย็นดูตรงนี้ลิตรลิตรหนูก็ต้องหารด้วยลิตรสิถูกไหมลูก สิบเอ็ดจุดสองบอกอาจารย์เห็นก็รู้แล้วครึ่งโมลไม่เอาครูจะต้องให้รู้ที่มาเวลาสอบมันไม่ได้ออกแบบนี้ นี่ หารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ หนูรู้เลยครึ่งโมลเห็นไหมลูก ดูซิมันกี่เท่าครึ่งโมลเอง และถามมีกี่กรัมในที่ เอ ที พี นะครูพิมพ์ตก กี่กรัมคาร์บอนไออกไซด์หนักกี่กรัมลูกสี่สิบสี่กรัม ถูกไหม นี่มันคือครึ่งโมลเหมือนแบบคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอาครึ่งโมลเข้าไปคูณตัวนึงมันสี่สิบสี่กรัม ครึ่งโมลเข้าไปคูณคูณตลอดเข้าไปท่านเป็นการคูณตลอดเข้าไป รู้เรื่องไหมลูกหนูก็ได้จำนวนกรัมออกแล้วคำตอบแล้ว ถูกไหมแล้วก็ตรงนี้พอเป็นอะตอมอะตอมนั่นย่อมหารด้วยอะตอม สามจุดศูนย์หนึ่ง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสี่หนูหารด้วยอะไรตอบสิ อะตอมนะลูกปุ๊บ อะไรนะสามคูณ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามอะตอมหนูหารอะตอมดูซิว่ามันกี่เท่า ได้โมลแล้ว พอโมลปั๊บคูณลูกบาศก์เซนลูกบาศก์เซนต้องใช้ว่า สองหมื่นสองพันสี่ร้อย เซนติเมตรถูกไหมลูกนี่หมายถึงที่ เอ ที พี นะ เข้าใจหมายถึงที่ เอ ที พี หมดเนี่ยถ้าหนึ่งโมลเท่านี้ถ้าไม่ถึงล่ะและถ้าเกินล่ะคูณตลอดเข้าไปเพราะหนูเอาโมลคูณเข้าไปเอาโมลคูณเข้าไปทุกอย่างเป็นการคูณตลอดเข้าไปเฉยๆเข้าใจไหมลูกเป็นหลักการไม่ใช่สูตรเลยเป็นความเข้าใจถ้ากูถามว่าโต๊ะสองตัวเอ้ยสองโหลกี่ชิ้นก็สองคูณเข้าไป ไม่ใช่มานั่งเดี๋ยวเอาหน่วยตัดกันก่อนอย่างเงี้ย เข้าใจไหมลูกมันมันคือมองปั๊บมันเป็นความเข้าใจทีนี้เริ่มเลยนะ กรัมหนูหารกรัมเริ่มข้อที่หนึ่งเลยด่วนเลยลูกข้อที่หนึ่งแต่มันยากขึ้นเรื่อยๆนะ ระวังนะไม่ระวังจับผิดนะ เตือนแล้วนะ ทำเองลูกหนูทำเองมั่นใจเอง อ่ามีคนยกมือแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนเดี๋ยวถ้าถ้าหนูได้หนึ่งก็ตอบว่าหนึ่งนะลูกชัดๆสองก็ตอบสอง ข้อสามก็ตอบสามคอควายตอบสาม งองูไม่มีคำตอบก็บอกไม่มี อย่างเงี้ย ครูอาจจะไม่มีคำตอบลวงอยู่ด้วยนะ เพื่อมั่นใจอ้าวข้อหนึ่งพร้อมเงยหน้าก่อนไม่ต้องทำต่อลูกเงยหน้าและทุกข้อฟังครูเพราะมันอาจจะไปผิดแล้วข้อหนึ่งตอบข้อยกสูงสูง สูงสูง มองเห็นนะ อย่าตอบตามเพื่อนนะโอ้เพื่อนยกนี้เหรอ <laughs> โอเคดีมาก คำตอบคือคอควาย ถูกไหมลูก <laughs> อ่าดูนะดูสิถูกหมดไหมถูกหมดมีรางวัลนะเขาให้เป็นลิตร หนูทำเป็นโมลก่อนถูกไหมลูก หกจุดเจ็ดสอง ลิตรหนูหารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ถูกไหมแล้วก็สลายตัวเป็นก๊าซจะได้ก๊าซกี่อะตอมถูกไหมนั่นเลยก็ดูที่สูตรมันสิเอาโมลเข้าไปคูณอะตอมคูณตลอดเข้าไปเหมือนกันนักเรียนรู้โมลแล้ว ถูกไหมลูกรู้โมลก็โมลคูณตลอดถามว่ากี่อะตอมตอบซินี่นับด้วยเลข สี่คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลังยี่สิบสามถูกไหมอะตอมหนูนับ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 อะตอมที่ห้อยคูณเลยเอาเดี๋ยวตอบซิเมื่อไหร่ไม่มีคำว่า หกจุดศูนย์สอง โมลอะตอมถ้าถามว่าโมลอะตอมไม่ต้องถูกไหมลูกคำตอบก็คือข้อ คอควาย ถูกต้อง ข้อที่สอง มันเป็นการทำเป็นโมลและคูณตลอดเข้าไปพร้อมนะ ชัวร์นะ อ้าวข้อที่สองคำตอบคือ สูงสูง มีสองเสียง มีสองเสียง มีสองกับมี สี่ นั่นเลยจะรู้ <laughs> ผิดเรียบร้อยแล้วคำตอบที่ถูกต้องคือ สอง <laughs> แล้วทำไมไม่สี่อะลูกนั่นเลยรู้ไหมเพราะผิดสี่เพราะอะไรรู้ไหม รู้เพราะ เตือนแล้วเตือนอีกเมื่อกี้บอกเตือนแล้วนะจ๊ะเตือนแล้วนะจ๊ะไนโตรเจนต้องห้อยสอง มาถูกทาง ไนโตรเจนหนูไม่ห้อยหนูเลยใช้สิบสี่น้ำหนักนั่นเลยโมลนั่นเลยเลยเวอร์ผิดปกติ ไม่งั้นวาเลนไม่ครบแปดนักเรียนต้องเจ็ดสิบกรัมหนูระวังตรงนี้นะเจ็ดสิบกรัมหารด้วยยี่สิบแปดลูก ถูกไหมมันต้องห้อยสอง หารด้วยยี่สิบแปดแล้วถามกี่ลิตรเออกี่ลูกบาศก์เซนก็ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ดูง่ายๆเนี่ยโอกาสพระนี่คือทำเป็นโมลได้กี่โมลก็แล้วแต่ถูกไหมคูณตลอดเข้าไป เพราะหนึ่งโมลเท่านี้สองโมลสองคูณสามโมลสามคูณทำเป็นโมลเข้าคูณกรัมหารกรัมลิตรหารลิตรอะตอมหารอะตอมไม่ได้เป็นสูตรอะไรเป็นความเข้าใจ ถูกไหมเป็นความเข้าใจเลย ถูกไหมโมลมากค่าเราได้ก็มากขึ้น ผ่านนะคำตอบขอไข่นะลูกระวังนะข้อที่สาม อ้าว พอ ข้อที่สามคำตอบคือสูงสูง เอากูก้มดูก่อน เออข้อนี้ดีแฮะ สูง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 ก่อนลูก อ่าโอเค เยี่ยมข้อนี้คำตอบคือสามฮะคำตอบคือสามไหนได้เรียนตอบครูก่อนไอ้ตัวนี้เขาบอกหนึ่งโมเลกุลมีกี่อะตอมเขาห้อยให้ดูไง ถูกไหมลูก หนึ่งโมเลกุลตัวนี้ เขาบอกคาร์บอนน่ะสามอะตอม แล้วก็ไฮโดรเจนน่ะแปดอะตอมในหนึ่งโมเลกุล แล้วออกซิเจนสองอะตอมเขาพยายามบอกสูตรนี่เขาสอบเอ็นอันเนี้ย เข้าใจไหมในหนึ่งโมเลกุลเท่านี้อะตอม รู้เรื่องไหม เข้าใจไหมลูกนะตรงนี้เอาละเออเดี๋ยวนักเรียนชอบถามประโยคนี้เดี๋ยวนะลูก บางคนบอกว่าอาจารย์อาจารย์เรียกสามอะตอมทำไมอาจารย์ไม่เรียกสามโมลอะตอม ครูบอกมันเหมือนกันดูดูตรงนี้นะลูก คำว่าทราย ครูบอกว่าถ้านักเรียนเรียนตอนเด็กๆนักเรียนเมื่อกี้ที่เราบอกหนึ่งโมเลกุลหนึ่งโมเลกุลอยู่ตลอดถูกไหม หนูบอกว่าอาจารย์หนึ่งโมเลกุลแล้วเมื่อกี้ครูย้ำตั้งหลายครั้งส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ทุกทุกทุกคนนะฮะ มันจะติดนิสัยว่าหนึ่งโมเลกุลหนึ่งโมเลกุลก็ถูกฮะไม่ได้ผิดอะไร นี่หนึ่งโมเลกุล มีกี่อะตอมสามอะตอม ถูกไหมลูกหนึ่งโมเลกุลมีสามอะตอมจริงๆ เห็นไหมก็ก็อาจารย์ให้บอกว่าอันเนี้ย หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามโมเลกุลไม่ใช่หรอ และอาจารย์บอกว่าอันเนี้ยมันสามคูณ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามอะตอมไม่ใช่หรอ ถูกไหม ทำไมสุดท้ายใครถูกกันแน่ ก็บอกถูกทั้งคู่ นักเรียนดูว่า หกจุดศูนย์สอง คูณสิบ ยี่สิบสาม โมเลกุล ถ้ากับสามคูณ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบ ยี่สิบสาม อะตอมถ้าหนูทอนอย่างต่ำอันนี้มันสัดส่วนนี้กับนี้คือหนึ่งต่อสามถูกไหมลูก นั่นบอกเอาแล้วเวลาพอหนูพูดโมเลกุลอาจารย์บอกไม่ใช่ต้อง หกจุดสอง เพราะว่า ถ้าหนูเอามันหนึ่งโมเลกุลมันไม่สี่สิบกรัม เออสี่สิบสี่กรัม หนูต้องเอามาเป็นล้านล้านโมเลกุลถึงจะสี่สิบสี่กรัมถูกไหม เท่านี้ล้านล้านล้านคุณเรียกล้านล้านล้านก็แล้วกันนะ ล้านล้านล้านนี่กับถึงจะสี่สิบสี่กรัมหนึ่งโมเลกุลหนึ่งอะตอมตายังไม่เห็นเลย แต่มันเป็นเลขที่ทอนลงไปแต่ใช้ได้เป็นสัดส่วนถูกไหมลูก เพราะเวลาหนูพูดโมเลกุลอะตอมหนูต้องมีเลขนี้นี่ฮะถึงจะสี่สิบสี่กรัมถึงจะยี่สิบสองจุดสี่ลิตรแต่เท่านี้มันน้อยเกินไป รู้เรื่องไหมลูกแต่เป็นเลขที่ทอนแต่ถ้าหนูพูดหนึ่งโมลโมเลกุลหนึ่งโมลอะตอมสี่สิบสี่กรัมเหมือนกัน เข้าใจไหมลูกหนูจะได้เคลียร์ตรงนี้นะเอาละลูก เพราะฉะนั้นตรงนี้พอเขาพูดว่าหนึ่งโมเลกุลเท่าอะตอมใช้ได้เลย อ่ะพอเขาพูดน้ำหนักเสร็จแล้วเขาก็ถามตัวนี้ว่า เออเท่านี้โมเลกุลกี่กรัมหนูก็ทำโมเลกุลหารโมเลกุลซิว่ามันกี่เท่าครูทำเป็นสิบแปดใช่นะ ได้ไหมลูกกำลังจะได้ยี่สิบสาม สิบแปดจุดศูนย์หกคูณสิบยกกำลังยี่สิบสามหารด้วยโมเลกุลใช้เลขเดิมตลอด หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามโมเลกุลใช้นี่ตลอดเลยถ้าสารหนึ่งโมล ถูกไหมลูกถ้าอะตอมหนูก็นับนับนับอะตอมที่ห้อย คูณด้วยน้ำหนักตอบสิลูกตัวนี้หนักเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบหกใช่ไหมลูก เจ็ดสิบหกใช่ป่ะ ถูกไหมนักเรียนก็ เอ่อ หกสามสิบแปดอ่าสามคูณตัวนี้ปุ๊บได้คำตอบแล้วคำตอบก็คือข้อ คอควาย โอเคนะโอเคนะต่อไปข้อที่สี่ลูกข้อที่สี่ เขาพูดโมเลกุลเห็นไหมลูก หนูก็ทำเป็นเอาละใครได้แล้วยกมือสูงๆลูกสูงๆต้องยกโดยที่ไม่ต้องไปดูคนอื่นลูกเชื่อมั่นตัวเอง ไม่ใช่สองเออเออเออหนูไม่ใช่ยกสองโอเคพอดีซ้อนกันสองคน <laughs> โอเคคำตอบถูกต้องลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมากลูกอ้าวดูตรงนี้โมเลกุลหนูอย่าก้มดูนะถ้าแม่นจริงหนูตอบเลยหารฟึบคูณนี่เลย โมเลกุลหนูทำเป็นโมลก่อนถูกไหมลูกเอาละครูทำเป็นสามสิบซะนะ สามสิบจุดหนึ่ง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามมันจะได้กำลังยี่สิบสามหารเร็วโมเลกุลเลขเดิมตลอดเร็ว หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามคูณจำนวนกรัมก็ถามกี่กรัมเราทำเป็นโมลแล้วคูณกรัมเข้าไปปรากฏว่าไอ้เจ้า A X เนี่ยมันหนักเท่ากับ A แต่ของเรามัน X สองตัวถูกไหมลูกหนูก็ สอง A ไหมบวกกับ ไอ้เจ้า Y เนี่ยหนัก B แต่ Y สามตัวก็ สาม B ปึ๊บนักเรียนตัดปึ๊บปึ๊บหก ห้า สามสิบ ห้า สอง ได้เรียบร้อยแล้วคำตอบ กอไก่ ได้ไหมลูก ได้ไหมนี่ก็ข้อสอบ N ผ่านนะ ต่อไปข้อถัดไปลูกเร็ว อะตอมนะลูกอะตอม นักเรียนพอนักเรียนกลับมาเรื่องโมได้นะพอนักเรียนไปอ่านปั๊บมันจะต่อเนื่องเลยจะได้แล้ว อ้าวพอ ข้อห้า คำตอบคือสูงสูงลูกยกเร็วๆถ้ายกเร็วคุณจะเชื่อว่าทำเอง เอ้ยข้อห้าถูกแล้วนี่ใช่ไหม อ่าข้อห้าคำตอบคือสูงสูงลูก โอเคดีมาก คำตอบคือข้ององูถูกไหมข้อสี่ถูกไหมลูกอ้าวอย่าก้มนะอย่าก้มถ้าแม่นได้มองแป๊บเดียวก็ออกแล้วเพราะนี่เป็นขั้นพื้นฐานที่จะนำไปสู่ ขั้นที่ยากขึ้นตอบสิเขาพูดอะตอมนะลูกหนูต้องดูสูตรด้วย ถูกไหมเพราะอะตอมนับอะตอมทุกตัวที่ห้อยอย่าก้มนะหนูบอกว่าอะไรหารอะไรเงยหน้าขึ้นตอบเลยลูก หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามหารด้วยอะตอมของตัวนี้ตอบสิลูกสิบคูณ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามคูณด้วยปริมาตรไม่ได้บอกเท่าไหร่ ยี่สิบสองจุดสี่ ก่อนเลยไม่เป็นไรแต่นี่คือลิตรถูกไหมลูกถ้าได้ลิตรเปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เซนไม่ยากอยู่แล้วอันนี้ตัดนี่ได้หนึ่งส่วนสิบก็คือจุดหนึ่งจุดหนึ่งคูณตัวนี้ก็คือ สองจุดสองสี่ ลิตร มีไหมช้อยไม่มีทำเป็นลูกบาศก์เซนเอาพันคูณเข้าไปก็คือ สองพันสองร้อยสี่สิบ ถูกไหมลูก ซี เอ็ม กำลังสามงองูเลย ไม่ยากถูกไหมลูกนี่ข้อสอบ N จริงๆนะอันเนี้ยข้อนี้ทำให้ดีนะเดี๋ยวจะเริ่ม apply แล้วนะ อันนี้ยังยังเอาพื้นพื้นก่อน รวมน้ำหนักดีๆด้วยลูกอย่าให้พลาดเพราะเลขกูเอาเลขลงตัวเลยนะ ทำกรัม และเป็นอะตอมแต่หนูเปลี่ยนกรัมเป็นโมลก่อน อะตอมนะลูกอะตอมไม่ใช่โมลอะตอมย้ำแล้ว อ้าวท่านเงยหน้าขึ้น ข้อหกคำตอบคือสูงสูงลูก ไม่ใช่สาม โอเคคำตอบคือสองฮะ ได้เรียนดูตรงนี้ทีนี้ไม่ไม่กลมแล้วไม่กลม กรัมตัวนี้หนูต้องทำเป็นโมลจะได้เอาโมลคูณตลอดเข้าไปกับหน่วยหกหน่วยนั้นหนูก็กรัมหนูก็หารด้วยกรัมตัวนี้ไม่ทราบกรัมตัวนี้หนูบวกแล้วได้เท่าไหร่ลูก ห้าสิบเก้าถูกไหมเลขข้างบนจะเป็นเลขสองเท่าถ้าไม่มีจุดทศนิยม มองออกไหมลูก นะจุดทศนิยมสองอันก็เออจุดศูนย์สอง แล้วก็ก็ทำอะตอมทั้งสิ้นเลยอะตอมทั้งหมดหนูก็นับทั้งหมดสิ ข้างในตรงนี้สี่ สี่ สามสิบสอง สิบสองคูณหนึ่งเป็น สิบสามเออสิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม อะตอมสิบสามเฉยๆไม่ได้มันจะกลายเป็นโมลอะตอมแต่ถ้าอะตอมหนูก็คูณด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามคำตอบน่าจะได้เป็นขอไข่ทันที ได้ไหมลูกนะ ทำที่เขาให้และเปลี่ยนเป็นอะตอมนี่คูณตลอดทำเป็นโมลและคูณตลอดเข้าไปเลย โอเคถัดไปจะเริ่มยากขึ้นทีละนิดแล้วนะ ถัดไปลูกข้อเจ็ด ดูตรงนี้ นำสารนี้มากี่กรัมจึงจะมีคาร์บอนเท่านี้ดูก็ทำคาร์บอนเป็นโมลซิๆให้ตัวไหนทำตัวนั้นเป็นโมลแต่ต้องโมลหาน้ำหนักของคาร์บอนนะ ครูก็เจ็ดสิบสองกรัม แต่มันเป็นของคาร์บอนคาร์บอนเนี่ย ในสูตรของมันเนี่ยมันไม่ได้หนักเจ็ดสิบสองของมันเอ่อสามตัวสามตัวเท่าไหร่ลูกสิบสองคูณสามเป็นสามสิบหก